Yeah, yeah. Mm. Yeah. สิ่งที่ฉันควรทำให้เธอ สิ่งที่เธอควรทำให้ฉัน และสิ่งที่สองเราควรทำให้กันเท่านั้น แต่วันนี้เธอทำให้ใคร สิ่งที่เห็นมันบาดหัวใจ ชัดเจนและรู้เลยว่าฉันคงต้องเสียใจ บังเอิญได้เห็นเธอกอดกับเขาบังเอิญได้เห็นเธอจูบกับเขาบังเอิญได้เห็นข้อความจากเขายิ่งเข้าใจ Yeah Oh ต่อจากนี้ยังมี อะไร ที่คนอย่างฉันต้องทำอีกไหม ยังมี อะไรที่เหลือให้ฉันต้องทำอีกไหม ยังมี อะไรที่เธอยังไม่ให้เขาอีกไหม ยิ่งคิดยิ่งปวดใจ หรือให้เขาทำหมดแล้ว Oh, oh, yeah. สิ่งที่สัญญามันต่อกัน คำที่เธอเคยบอกรักฉัน ต่อไปนี้ต้องลืมมันจากใจใช่ไหม ต่อให้หัวใจยังผูกพัน แต่ไม่เหลือที่ยืนให้ฉัน เหมือนเป็นส่วนที่เกินที่เธอไม่ต้องการ ต้องทนที่เห็นเธอกอดกับเขา ต้องทนที่เห็นเธอจูบกับเขา ต้องทนที่เห็นเธออยู่กับเขาอีกเท่าไร Yeah Oh ต่อจากนี้ยังมี อะไรที่คนอย่างฉันต้องทำอีกไหม ยังมี อะไรที่เหลือให้ฉันต้องทำอีกไหม ยังมี อะไรที่เธอยังไม่ให้ เขาอีกไหม ยิ่งคิดยิ่งปวดใจ หรือให้เขาทำหมดแล้ว ก็อยากให้เรื่องทั้งหมดนี้ เป็นเพียงเรื่องที่ฉันเข้าใจผิดก็อยากจะคิดเข้าข้างตัวเองแต่ไม่รู้จะคิดในมุมไหนสิ่งที่ฉันเห็นมันทำให้ปวดใจได้แต่รับความจริงเอาไว้ Yeah, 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 yeah. อีกไหมยังมี อะไรที่เหลือให้ฉันต้องทำอีกไหมยังมี อะไรที่เธอยังไม่ให้เขาอีกไหม ยิ่งคิดยิ่งปวดใจ หรือให้เขาทำเพราะต่อจากนี้ยังมี อะไรที่คนอย่างฉันนั้นต้องทำอีกไหม ยังมี อะไรที่เหลือให้ฉันต้องทำอีกไหม Oh yeah ที่เธอยังไม่ให้เขาอีกไหม ยิ่งคิดยิ่งปวดใจ หรือให้เขาทำหมด แล้ว Oh yeah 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 mm.
มีอะไรให้ทำอีกไหมนะฮะ โอ้โหไงชินร้องยากไหม
ร้องยากครับ
เมื่อกี้อะตอนยืนดูอยู่เหมือนชินรู้สึกว่า ร้องอยู่คนเดียว
<laughs> อืม
อินกับมันขนาดนั้นเลยนะ
เป็นเพลงที่ทำด้วยครับ มันเลยมันเลยแบบเราเลยแบบรู้สึกกับมัน
เออ
เพราะว่ามันเป็นเพลงที่แบบเรา
ครับ
ทำมาตั้งแต่ ตั้งแต่เปิดโปรแกรมมาแล้วก็
อ่า
เริ่มทำมันเลยครับ
โอ้โหอินจัดเลย
จนมัน finish ออกมาเราก็ได้ร้องให้ให้ให้ชาว Channel V ฟังมันก็ ก็เป็นการเดินทางที่ที่เจ๋งครับสำหรับเพลงเพลงนี้ครับ
ครับ
อืม
ถ้าอยากฟังนะฮะ อีกหลายเพลงก็ต้องนี่เลยนะฮะ I Believe นะฮะ อัลบั้มของชินนั่นเองนะครับผม
<laughs>
นี่ <laughs> ท่านี้เลยนะฮะ สามารถซื้อได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวไงให้ชินฝากซิงเกิลหน่อยแล้วกันนะฮะ
ครับ
ดาวน์โหลดที่ไหนได้ยังไง
ก็ ครับผมหน้าที่ของหัวใจตอนนี้ก็ on air อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะโหลดเพลงเพลงอื่นที่อยู่ในอัลบั้มรวมถึงมีอะไรให้ทำอีกไหมนะครับผมแล้วก็หน้าที่ของหัวใจละลาคืนนี้ได้กี่ครั้งนะครับก็ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์กดโทรออกนะครับโหลดได้ทุกเพลงแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็สามารถจะโหลดเป็น ringtone calling melody
อืม
อยากได้แบบไหนโหลดเลยนะครับผมแล้วก็อัลบั้มก็วางแผงแล้วด้วยนะครับกับอัลบั้ม
ครับ
I Believe นะครับขอบคุณมากนะฮะ
นี่ครับ
วางแผงแล้วสามารถจะหาซื้อกันได้นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพลงต่อไปที่จะออกมามีอะไรทำอีกไหมนะครับผมก็
ครับผม
น่าจะ พอ
น้ำลด
สถานการณ์นะครับลดลดลงนิดนึงแล้วก็จะได้ไปถ่ายมิวสิกวิดีโอสักทีนะครับเข้าใจว่าหลายๆคนรออยู่เพราะว่ามันเป็นภาคต่อจากหน้าที่ของหัวใจด้วยนะครับก็
น้ำลดนะฮะ ครับ
จะพยายามครับชินกับทีมงานก็พยายามจะหาวันและเวลาและสถานที่ที่ที่เหมาะที่จะไปถ่ายก็เร็วๆนี้ครับหวังว่าคงติดตามทาง Channel V ด้วยแล้วกันครับ
ครับผมเดี๋ยวไงให้ชินเนี่ยให้กำลังใจหน่อยสำหรับผู้ที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมครับชิน
ครับ เราเข้าใจครับ
<laughs> คุณชินเข้าใจนะ
สิ่งที่มัน เราเราเข้าใจครับเราเข้าใจเราเข้าใจเมื่อกี้ยังล้อเล่นกับแฟนๆอยู่เลยว่าเหมือนชินเป็นคนที่ไม่มีบ้านอยู่เลย
<laughs>
เราเข้าใจครับเพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่ มันเป็นเรื่องธรรมชาติด้วยครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติน้ำเราไม่สามารถจะไปสู้ไปฝืนมันได้ครับเราต้องปล่อยให้มันไหลไปครับเราก็ต้อง
ครับ อืม
ทำใจให้เข้มแข็งแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนๆหรือว่าครอบครัวที่ที่ต้องการกำลังใจนะตอนนี้นะครับผมก็ยังไงก็สู้ๆครับแล้วเดี๋ยวเราจะผ่านมันไปได้ด้วยดีครับโดยที่มันอาจจะไม่เหนื่อยมากนะครับผมแล้วก็สู้ๆครับแล้ววันหนึ่งถ้าเป็นคำพูดที่ผมชอบมาก
ครับ ครับ
ยังไม่ตายก็หาใหม่ได้มันใช้ได้กับทุกอย่างเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งถ้าเรายังไม่ตายเรายังมีแรงที่จะสู้เราสู้แล้วเราหาใหม่ได้ครับ
อ่า อืม ห่วงชีวิตตัวเองก่อนแล้วกันนะฮะ
ถูกต้องครับสำคัญที่สุดครับ
โอเควันนี้ขอบคุณชิน ชินวุฒิครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณ Channel V ด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอย่าลืม เอส เอ็ม เอส นะครับ หน้าที่ของหัวใจนะครับ เอาไว้ใช้ทำอะไรอีกบ้างครับ ทาง เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับ ช่วงนี้พักกันก่อน ช่วงหน้าเจอกับแบงค์ในช่วงสุดท้ายแล้ว
จะจูบกับเขาต้องทนที่เห็น